หมอดูดังระดับประเทศลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูอ่านก็ตกใจเหมือนกันนะด่ากูว่าเด็กเมื่อวานซืน กูตกใจมากนะ กูก็เลยตอบไปว่าอ๋อมึงก็แก่กะโหลกกะลาเหมือนกัน มึงด่ากูเป็นเด็กเมื่อวานซืนมึงก็แก่กะโหลกกะลาพอกัน กูบอกแล้วนะอย่ามาด่ากูอย่าให้ต้องถอนงอกกัน งอกมึงเนี่ยมีแต่ความเลวความชั่ว เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กต้องถอนงอกทำตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้น่าเคารพนับถือ ทำตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้สมกับครูบาอาจารย์ในการที่มึงสอนมึงทำ อย่าเที่ยวตำหนิติติงละลานชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องของมึง กูพูดทุกอย่างตามหลักสัจจะความจริงกูพูดทุกอย่างตามหลักคำสอนพระเจ้า มึงปฏิเสธทุกอย่างในหลักคำสอนพระเจ้ามึงไม่ได้เอาหลักคำสอนพระเจ้ามีแต่แอบอ้างเอาคำว่าพระเจ้าอยู่เหนือสุดแต่ทำเดรัจฉานวิชา ศึกษาแต่ศาสตร์ที่พระพุทธเจ้าปฏิเสธ ไม่มีอะไรเลยที่มึงสอนออกมาจะเป็นหลักคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะ แต่มึงมีหน้ามาตีกูด่ากูว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืน ศึกษาธรรมะไม่ละเอียดละออไม่ปฏิบัติตามธรรม ไม่มีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์กูคือพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์กูมีไม่ใช่ไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นครูกรู พวกมึงมีครูคือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไม่มี อย่ายุ่งวุ่นวายกับกูเลย มึงสู้ความจริงกูไม่ได้หรอก ถ้าแน่ก็มาคุยกันถ้ามั่นใจว่าสิ่งที่มึงรู้ มันสามารถเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าที่กูพูดตามหลักคำสอน จัดได้นะ กูจะเอาความจริงไปฟาดหน้ามึง กูจะเอาความจริงไปถอนงอกมึงเพราะมึงด่ากูว่าเด็กเมื่อวันซืน กูจะเอาความจริงไปตีหน้า ความเป็นผู้ใหญ่กะโหลกกะลาแก่กะโหลกกะลาแบบมึง เอาตามนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่ากูหงอไม่พูดเลย อันนี้กูไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้อะไรแต่สิ่งที่มึงพูดมันเป็นการสำลอกสันดานความเลวความชั่วออกมา แทนที่จะอยู่ดีๆอยู่สงบสงบเงียบๆแต่ดันสำลอกความเลวความชั่วสันดานออกมาคือการกระทำหรือคำพูดคำวาจาของมึงเอง คิดดีๆนะ จะพูดจะเถียงกับกูคิดดีๆก่อน กูพูดทุกอย่างตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริง กูพูดตามหลักสัจจะความจริงของสัมมาสัมพุทธะ มึงพูดทุกอย่างอยู่บนความเชื่อไม่มีหลักสัจจะความจริงเลยแม้แต่ประการเดียว สิ่งที่มึงพูดออกมาเรียกว่าแสงหิ่งห้อยสิ่งที่กูกำลังพูดอยู่เรียกว่าแดดแสงตะวัน แสงหิ่งห้อยกับแสงตะวันนะคิดดีๆ แล้วด่ากูไม่ได้โพสต์เดียวนะ ถ้าด่ากูโพสต์เดียวกูจะไม่ว่าเลยเลย ไอ้โพสต์ยาวๆอ่ะนะลูกศิษย์ส่งมาให้กูดูกูเฉยๆมากเลยกูไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกูแค่ตกใจนิดๆกูไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนนับหน้าถือตามากขนาดนี้จะใช้วาจาชั่วหยาบเช่นนี้ในการตำหนิติติงคนอื่น กูไม่คิดเลยจริงๆตอนแรกกูคิดว่าโพสต์เนี่ยจะจบไปนะกูก็เฉยๆ มีคนส่งมาให้กูดูอีก จนกูต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลายโพสต์มาก หลายโพสต์มากที่พูดแขวะกูอะไรกูสารพัดหลายโพสต์มาก กูต้องจัด ไม่จัดไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ เดี๋ยวเหิมเกริม เขาพูดถึงใครคะใครคะพวกมึงก็สารแหน่แล้วเกินใครคะใครคะ สู่รู้สารแหน่ จะต้องรู้ให้ได้ว่ากูด่าใคร สารแหน่จริงๆ กูมหัศจรรย์ไทยแลนด์มึงรู้ป่ะอะไร กูจะพูดให้มึงฟังนะสิ่งที่กูตลกปกฮามากที่สุดคือ ทุกวันเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าว่า คนเนี่ยกลัวกูมาก นี่คือสิ่งที่กูแบบมหัศจรรย์มาก กลัวกู กลัวคนเนี่ยเนี่ยกูเนี่ยกูเนี่ยแล้วมึงดูสภาพกูนะ หัวล้าน ตัวดำ ผอมๆกระลองกระลอง ถือกระโถนใบหนึ่ง เป็นอาวุธกลัวกู เนี่ยกลัวกูกลัวเลยมึงดูสภาพกูน่ากลัวไหมเนี่ย มึงดูเอา เนี่ยถ้ากูทำอย่างเงี้ยกลัวไหมน่ากลัวไหม น่ากลัวมาก โคตรน่ากลัวเลย สิ่งที่มหัศจรรย์รู้ไหมใครที่กลัวกูหมอดู ร่างทรง คนทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา พระดูดวงพระร่างทรงพระทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามึงจะดูเลยนะว่าคนที่เกลียดกูจะอยู่ในเวนี้หมด มันกลัวกูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเอาความจริงพูด เพราะกูเอาความจริงออกมาประจาน เพราะกูเอาความเลวความชั่วออกมาเปิดเผยต่อหน้า ทำให้อะไรรู้ไหมทำให้พวกมึงอ่ะลืมหูลืมตา ทำให้พวกมึงหูตาสว่างทำให้พวกมึงฉลาดทำให้พวกมึงรู้ว่าอะไรเป็นกลลวงกลหลอกทำให้มึงรู้ว่าอะไรเป็นความเห็นผิด ทำให้มึงรู้ว่าตามหลักสัจจะความจริงและเหตุผลตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นยังไง มันเลยกลัว ก็เลยเริ่มอะไรเริ่มด่ากูเริ่มเกลียดกูเริ่มบูลลี่กูเริ่มแอนตี้กูเริ่มต่อต้านกู แปลกไหม คนที่กำลังขวนขวายในการปกป้องพระศาสนารักษาพระธรรม ทำให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อนไปตามดวงชะตา ราศี เวทมนต์คุณไสย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเบิดแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแก่ซัดลำบูชาไฟ แล้วจ่ายเงินจ่ายทอง กลัวกู กลัวกูกับน้ำไหลไฟดับถึงขั้นร่างทรงจะเริ่มขอดีเบตกูออกทีวี กูไม่กลัวนะกูรับ แต่ถึงเวลาต่อหน้านะกูไม่ด่าหรอกกูเอาความจริงไปฟาดอย่างเดียว มึงจำไว้นะกูรู้จักกาลเทศะ เวลากูคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กูยกมือไหว้ เขาไม่ใช่ลูกศิษย์กูแม้จะเด็กกว่ากูกูก็ยกมือไหว้ มึงจำเรื่องนี้ไว้อย่างหนึ่ง ใครเกลียดกูกูก็ยกมือไหว้เวลาเจอต่อหน้ากูจะยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อใคร แม้เขาจะเกลียดชังกูขนาดไหนแม้เขาจะรังเกียจรังงอนกูขนาดไหนกูก็ยกมือไหว้เขาแล้วกูไหว้ก่อนด้วย อยู่ต่อหน้ากูจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่ด่าไม่อาฆาตพยาบาทมาดร้ายกูจะสำรวมระวังที่สุดเท่าที่จะทำได้ กูจะมีหลักเหตุหลักผลหลักเกณฑ์ความสุภาพเรียบร้อยตามฐานะกาลเทศะที่กูต้องอยู่ในบริบทนั้น แต่ในไลฟ์สด กูใส่เต็ม กูจัดเต็มเพราะอะไรนี่คือเวทีกู นี่คือสไตล์การสอนกูนี่คือวิธีการแก้ไขความเห็นของความเห็นผิดของกูนี่คือการฉะปะชาดะ ในการทำลายอีพวกเดรัจฉานวิชา กูจะทำลายให้หมด กูบอกแล้วกูเกิดมาเพื่อทำลายล้าง ทำลายอะไรทำลายกิเลสในใจมึง ทำลายอะไรทำลาย เดรัจฉานวิชาที่พวกมึงมีความเห็นผิดกันอยู่กูจะเกิดมาเพื่อทำลาย กูจะไล่เอากระโถนเนี่ยทำลายสันดานชั่วๆเร็วๆของมึง และกูจะไล่ทำลายอีเดรัจฉานวิชาทั้งหมดกูไม่ได้กูไม่ได้ทำลายหมอดูนะกูทำลายศาสตร์วิชา เพราะอะไรมันไม่ใช่สัจจะความจริง ดังนั้นเวลากูด่า กูชี้โทษ กูตำหนิติติงกูไม่ได้ตำหนิติติงที่ตัวหมอดู กูตำหนิต่อศาสตร์กูตำหนิต่อความเลวความชั่วกูตำหนิต่อพฤติกรรมการกระทำที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการทำให้คนมีความเห็นผิดนี่ต่างหากที่กูตำหนิ คนที่พูดด่ากูเนี่ยนะหมอดูระดับประเทศเนี่ย บอกว่ากูเนี่ยใช้การโกหกคำโต บอกว่ากูเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอที่กูเนี่ยด่าเขา เอามาให้ดูหน่อยกูฝากไปหน่อยนะ ใครที่รู้ฝากไปบอกหน่อยเอาวิดีโอที่กูด่าเขามาให้กูดูหน่อย แล้วพูดว่ากูโกหกคำโตที่กูไม่เคยด่าเขาเอามาให้กูดูหน่อย ถ้ามีวิดีโอที่กูด่าเขาจริงๆไม่นับอันนี้นะเพราะอันเนี้ยกูด่าแล้ว อันนี้นับไม่ได้นะเพราะกูกำลังด่าอยู่ไม่ต้องนับอันนี้กูหมายถึงก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ากูเคยด่าเขาไปเอามา ถ้ากูด่าเขาจริงเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาแล้วด่าเขาจริงบริภาษเขาจริงกูจะก้มขอโทษตรงนี้เลย กูจะขอโทษตรงนี้เลย เพราะกล้ากล่าวตู่กูว่ากูโกหกคำโต กูเคยเอ่ยชื่อเขาจริง เอ่ยชื่อจริงเลยยอมเลยเอ่ยชื่อจริงเอ่ยว่าอะไรขออนุโมทนากับอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะโอ้ยดีมีประโยชน์มากเลยเพราะอะไรเพราะเขาอนุโมทนาบุญมาเขาร่วมทำบุญมา สองหมื่นบาทตอนที่กูทำบุญถวายหลวงพ่ออินถวายล้านห้าถวายวัดป่านาคำน้อย เขาร่วมมาสองหมื่น กูเอ่ยชื่อเขาเพราะต้องการอนุโมทนาสาธุกับเขาที่เขาร่วมในการบริจาคมา นั่นแหละคือการเอ่ยชื่อและเอ่ยในทางที่ดี ไม่ได้เอ่ยในทางที่เสียหายเลย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจใหม่ถ้ามีคลิปนั้นส่งมา กูจะอัดวิดีโอขอโทษ กูเป็นคนไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีมานะทิฏฐิกูสามารถยกมือไหว้ขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจได้เลยถ้ากูบริภาษจริง แต่ถ้ากูไม่ได้บริภาษจริง คนที่ควรขอโทษคือมึงนะไม่ใช่กู เพราะมึงใส่ร้ายป้ายสีเริ่มทำสันดานชั่วๆเร็วๆใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริง โมฆะบุรุษ ลำพังทำเดรัจฉานวิชาก็แย่พอตัวอยู่แล้ว ยังใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นด้วยคำไม่จริงอีกโมฆะบุรุษ กูจินตนาการได้เลยนะ กูมองออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าเริ่มกูเห็นเงียบมาตั้งนานแต่หลังมาเริ่มเดือดเนื้อร้อนใจเพราะอะไรแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มเดินห่างจากมันแสดงว่าลูกศิษย์มันหลายคนเริ่มฉลาดขึ้น กูไม่ได้พูดเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะกูพูดทั้งหมดเลยที่มึงออกมาดิ้นกันเนี่ย แสดงว่าลูกศิษย์ลูกหามึงเริ่มฉลาดขึ้นแล้วแสดงว่าลูกหินลูกหามึงที่เคยดูเดืองทำพิธีกับมึงเนี่ยเริ่มหนีตัวตีตัวออกห่างเริ่มโพสต์เริ่มแชร์คลิปวิดีโอกูแสดงว่ามันเริ่มมีเหตุปัจจัยแบบนี้มันเลยเริ่มดิ้น เพราะคนเริ่มตาสว่างคนเริ่มฉลาดออกจากไสยศาสตร์ออกจากเดรัจฉานวิชา ก็เลยพยายามเริ่มโปรเทค ป้องกันตัวเองอย่างถึงที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้พวกมึงเนี่ยรู้หลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้า มึงฟังเอานะ คนคนหนึ่งที่พยายามจะให้พวกมึงเนี่ยได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าให้มึงอยู่บนหลักเหตุและหลักผล อยู่บนหลักการกระทำทางกายวาจาและใจคือการกระทำของตัวมึงเองทำสิ่งไหนย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ทำสิ่งไหนมึงย่อมไม่ได้รับผลของการกระทำนั้น เนี่ยคนคนหนึ่งกำลังสอนความฉลาดให้มึง กับอีกคนหนึ่งกำลังพยายามว่าอย่าไปเชื่อมันนะพวกเราทุกคนต้องมีดวงชะตาเป็นที่ตั้งประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาเราเจริญเติบโตมาด้วยพิธีกรรมเหล่านี้มันเจริญเติบโตมาด้วยหมอดูร่างทรงเราต้องรักษาประเพณีเหล่านี้ไว้การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการทำพิธีลัคนาราศีดวงดาวในการเกิดมันมีผลต่อการรักษาชีวิตมีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองพวกเราต้องช่วยกันรักษาตัวนี้ไว้นะพวกเราต้องเสียเงินให้หมอดูกันนะพวกเราต้องเสียเงินให้ร่างทรงกันนะ พวกเราต้องรักษาร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีกรรมเหล่านี้เราต้องรักษาไว้นะพวกเราต้องช่วยกันรักษาในการเสียเงินเสียทองนะ พวกเราต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับหมอดูร่างทรงต่อไปนะ พวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของการดูดวงพวกเราต้องใช้ชีวิตด้วยการเอื้ออำนวยต่อการดูดวงนะพวกเราต้องปกปักรักษาคุ้มครองหมอดูไว้นะพวกเราอย่าไปใช้ชีวิตบนการกระทำของตัวเองพวกเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อ พวกเราอย่าไปใช้ชีวิตด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตด้วยตัวเองพวกเราต้องขวนขวายในการบนบานศาลกล่าวทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันนะ เนี่ย มึงฟังเอาสิ คนหนึ่งขวนขวายในการที่พวกมึงมีความเห็นผิดไปเรื่อยๆโง่ลงไปเรื่อยๆดักดานไปเรื่อยๆอีกคนหนึ่งพยายามทำให้มึงเจริญขึ้นเจริญขึ้น มึงฟังเอาว่ามึงจะเชื่อใคร พิจารณาเอาเอง กูบอกแล้วถ้ากูพูดเนี่ยกระเทือน ยิ่งหมอดูร่างทรงออกมาด่ากูมากเท่าไหร่มึงยิ่งกระเทือนมากขึ้นเท่านั้นเพราะกูจะตอบโต้ด้วยหลักสัจจะความจริง มึงไม่มีทางเถียงความจริงพ้น มึงจะอ้างประเพณีปู่ย่าตายายทำตามตามกันมาสืบทอดกันมาต้องรักษาขนบธรรมเนียมกูไม่สนใจขนบธรรมเนียมประเพณีกูสนใจแค่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั่นคือเงื่อนต้นเงื่อนปลายเป็นที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ กูได้ยินบางประโยคด้วยนะใช้คำว่าอะไรรู้ไหมสุดโต่ง เดี๋ยวกูขออ่านก่อนเดี๋ยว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  เนื่องจากว่าเขาดังระดับประเทศ จะเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนกันได้ง่ายจะเกิดการกระเทือนกันได้ง่ายคนจะเข้าใจผิดได้เดี๋ยวกูจะขออ่านให้ฟัง เฮ้ยใครมีวะส่งให้อีกทีดิวะเดี๋ยวจะหาเจอป่ะวะเนี่ย ไม่ใช่ว่าอ่านทั้งหมดนะกูจะอ่านบางคำบางประโยคให้มึงฟังว่าเขาพูดถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้ายังไง เดี๋ยวกูหาก่อน ใครเป็นคนส่งให้กูดูก็ไม่รู้ใครเขาไม่รู้เขาสารแนส่งให้กูดู เฮ้ยใครมีวะส่งมาในส่วนตัวให้กูดูอีกทีดิวะ หาไม่เจอวะ กูจะขยี้ เฮ้ยส่งมาในส่วนตัวให้หน่อยดิวะในในในแอปเขียววะในไลน์อ่ะ ใครรู้ว่าส่งมาอีกทีดิ กูจะขยี้ให้แหลกเป็นยาหยอดตาเลย เหมือนสมัยพุทธกาลอ่ะ พระภิกษุเหาะขึ้นไปเอาบาตร เอาบาตรอะไรนะเอาบาตรไม้ใช่ไหมหวังอยากได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์ พระพุทธเจ้าสั่งเลยบทขยี้บาตรไม้นี้เอาไปทำยาหยอดตาแล้วสั่งพระพุทธเจ้าสั่งเลยว่าห้ามต่อจากนี้ห้ามมีพระภิกษุรูปใดใช้บาตรไม้ประเภทนี้อีก ห้ามใช้ ใครใช้ปปบัตินิสักคียปาจิตตี กูจะขยี้ อ่ะส่งมาแล้วเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูเอาบางบางข้อนะบางข้อ อ่านยาวไม่ไหวเยอะ นี่ วันนี้มีไอ้บ้าคนหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ ไอ้บ้าคนหนึ่ง ปกติถ้าเราเชื่อศรัทธาใครอะไรต้องมีผลประจักษ์เชิงสัมฤทธิ์ ชีวิตมึงประจักษ์เชิงสัมฤทธิ์อะไรบ้างเหรอ สัมฤทธิ์ในการทำ พักอะไรเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งแต่เจ๊งอย่างนี้เหรอหรือยังไง ไม่เข้าใจ นั่นเรียกว่าประจักษ์หรือเปล่าประจักษ์แจ้งเลยว่าขายไม่ได้ เป็นหนี้เป็นสินไปหลายสิบล้าน นั่นเรียกว่าเชิงประจักษ์ใช่ไหม สอนชี้แนะเราได้ เราจึงมีความเชื่อถือศรัทธาคนบ้าบ้าสร้างกระแสให้ตนมีตัวมีตนด้วยการจับเอาปมด้อยตน จุดเสียจุดอ่อนปัญหาสังคมซึ่งมันก็เป็นปกติมีในทุกสถานะชนชั้นอาชีพเพศวัย เอามาบูลลี่ กูไม่เคยบูลลี่ใคร กูพูดทุกอย่างตามความเป็นจริง กูถามว่าไอ้เรื่องพูดที่กูพูดมีอะไรบ้างไม่จริงพูดมาสิ ตอบได้ไหมนั่นมันคือปัญหาในสังคม ที่โดนคนประเภทพวกมึงเนี่ย สอนแบบผิดๆเมื่อมึงสอนผิดมึงก็ไล่คนเหล่านี้ไปจ่ายเงินให้มึงเพื่อจะได้พยากรณ์ชีวิตเขาแล้วมึงก็แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิต ด้วยการเสียเงิน อันเป็นส่วนที่โยงยึดสังคมประเทศไทยสืบทอดสืบสืบทอดกันมายาวนานโดยอ้างว่าเป็นแนวคำสอนพระพุทธเจ้า ใช่ครับ แนวทางพระพุทธเจ้า ที่สุดมึงฟังนะมึงฟังนะ แนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุด สุดโต่งคือ มึงดูเขาใช้คำนะที่สุดสุดโต่ง คือ ตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามรรคผลนิพพาน ใช้คำว่าอะไรสุดโต่ง คำสอนของพระพุทธเจ้ามันใช้คำว่าสุดโต่ง มึงฟังกันเอาเองนะ กูก๊อปปี้มาวางเลยนะ แต่ พระพุทธองค์ยังมีข้อธรรมสำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน เพื่อให้สาธุชนได้ปฏิบัติอบรมขัดเกลาตนเองสั่งสมบุญบารมีเพื่อละจากโลกสมมุติไปสู่วิมุตติไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ค่อยเป็นค่อยไปได้แก่ศีลห้า อนุปุพพิกถาอิทธิบาทสี่บุญกิริยาวัตถุโภคะอาทิยะมรรคแปดทิศหกอนุสติธรรมที่มึงพูดมากูสอนหมดเลย ซึ่งดำเนินในวิถีมาตลอดเปิดเผยประจักษ์แจ้งแก่คณะศิษย์มหาชนยาวนานเกือบสามสิบปี หมายความว่ามึงเหรอสอนเหรอ มึงสอนเหรอมึงจะสอนได้ยังไงในเมื่อมึงทำเดรัจฉานวิชาอยู่ มึงยังทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตายังคิดว่าพญานาคโดนบันดาลชีวิตมึงให้เกิดความรวยความจนยังพาคนแห่แหนไปกราบไหว้เทพเทวาพาคนแห่แหนไปกราบไหว้พญานาคไปสร้างพญานาค มึงบอกว่ามึงสอนของพวกนี้เป็นของขัดแย้งกันหมดเลยแต่มึงบอกมึงสอน ถ้าไปตื่นธรรม ตื่นจริงหรือ ถามใจตนเองดูถ้าตื่นธรรมจริงจะไปทางหลุดพ้นนิพพานได้จริงๆตัดทุกอย่างได้ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยอากวนอนุโมทนาด้วยอันนี้พูดดี แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่ จะอนุโมทนาก็ยังอนุโมทนาไม่สุดยังมีของหมุนกลับมาแขวะนิดนึง ตอนแรกกูดีใจมากเลยนะโอ้ยเขาอุตส่าห์อนุโมทนากับกูนะว่าถ้าตื่นรู้ตื่นทำจริงก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะนี่ยังหมุนกลับมายูเทิร์นกลับ ไปแล้วนะตอนแรกจะขึ้นทเวนะขอวนกลับมานิดนึง แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ กระแสที่เกิดขึ้นเมามัน มันจะทำลายวิถีประเพณี แล้วมึงก็ส่งมาให้กูแค่นี้มันมีอีกไหมเนี่ยมันตัดจบแค่นี้นะมีอีกไหมเนี่ย มึงฟังใหม่นะกูจะย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดโต่งสุดโต่งคือตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจ ภาวนามรรคผลนิพพาน มึงฟังคำนี้ไว้นะเขาบอกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง อันนี้กูไม่ได้ขยี้นะอีกทีหนึ่งใช่ครับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่สุดสุดโต่งคือ สุดโต่งคือ ตัดโลกวางขันธ์ห้ารู้อริยสัจสี่ภาวนามรรคผลนิพพาน มันบอกว่าสุดโต่ง เนี่ยเหรอ คนที่จะกล้าสอนธรรมะพุทธเจ้าแต่พูดว่าธรรมะพุทธเจ้าสุดโต่ง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหลักการหลักเกณฑ์ของการเดินสายกลาง ธรรมะของพระองค์คือสายกลาง แต่ไอคนนี้พูดว่าสุดโต่ง กูไม่แปลกใจที่เป็นหมอดู ไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียว ที่ยังทำเดรัจฉานวิชา ไม่แปลกใจเลย ย้ำอีกทีหนึ่งสุดโต่ง คำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง ไม่ได้ขยี้นะ ไม่ได้ขยี้ คำสอนของพระพุทธเจ้าสุดโต่ง มรรคผลนิพพานอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาภาวนาสุดโต่ง หมอดูระดับประเทศท่านหนึ่งพูดไว้ ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าสุดโต่ง ใช่ครับสุดโต่ง มันพูดเองนะกูไม่ได้พูดนะ กูบอกแล้วอย่ามาเถียงกับกูเลย คนหนึ่งถือความเชื่อคนหนึ่งถือความจริง ถ้ากูยังเป็นหมอดูแบบมึงนะ กูไม่สามารถพูดเรื่องนี้ได้เลยกูจะไม่กล้าแตะต้องคำสอนพระพุทธเจ้าเลยเพราะอะไรกูยังเลิกทำไม่ได้ กูจะไม่กล้าเอาคำสอนพระพุทธเจ้าไปสอนใครเลยเพราะกูทำไม่ได้ กูจะไม่กล้าบอกใครเลยว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำแล้วเจริญอันนี้ทำแล้วรุ่งเรือง กูจะไม่กล้าพูดเลยเพราะอะไรเพราะกูยังเลิกเดรัจฉานวิชาไม่ได้ กูยังทิ้งความเห็นผิดไม่ได้กูจะไม่กล้าพูดเลยกูจะเงียบกูจะหลบกูจะทำตัวเล็กกูจะเอาตัวเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกระโถนกูจะกูจะเอาหัวเนี่ยมุดลงไปในกระโถนกูจะแบบแต่มันเอาเข้าไม่ได้ไงกูจะทำตัวเล็กที่สุดอยู่ในกระโถน กูจะกระโดดลงไปแล้วกูจะทำตัวเล็กกระจิ้วเดียวอยู่ในกระโถนนะ กูจะบอกให้กูจะไม่กล้าปริปากพูดแม้แต่คำเดียว กูจะไม่กล้าเลย กูจะไม่กล้าจริงๆเพราะอะไรกูกลัวโดนเขากระแทกกูกลัวโดนเขาตีกระบาลกลับมา ด้วยความจริง พระพุทธเจ้าทรงบรรลือสีหนาท ว่าธรรมะของพระองค์ไม่มีสมณะพราหมณ์เหล่าใดสามารถคัดง้างในคำของพระองค์ได้ จำไว้นะหมอดูร่างทรงที่ยังเอาพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการพยากรณ์ทำนายทายทักแล้วไปแก้ดวงแก้กรรมทำนายทายทักฉบับราศีอะไรพยากรณ์ทำนายราศีอะไรต่างๆนานา พวกนี้ไม่ใช่พุทธศาสนาแต่แค่มีศรัทธาในคำสอนพระเจ้าหรือศรัทธาในพระเจ้า แต่การกระทำของเขาเรียกว่าการกระทำของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เพราะฉะนั้น พวกหมอดูร่างทรงอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไร พวกคุณเนี่ยมีหน้าที่ในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าและมีศรัทธาในพระเจ้าเพียงหน่อยเดียวเท่านั้นเพราะอะไรคุณยังไม่ยอมทิ้งประเพณีที่คุณทำตามๆกันมาของศาสนาพราหมณ์ การบูชาไฟของศาสนาไหนพราหมณ์ การทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนเป็นศาสนาไหนพราหมณ์การพยากรณ์ทำนายทายทักด้วยรูปแบบต่างๆการเสี่ยงทาย การพยากรณ์การเสี่ยงทายการปลุกเสกเลขยันต์การทำนายทายทักดวงดาวราศีวันเกิดวันเดือนปีคืนฤกษ์หามยามทีเป็นของพราหมณ์ พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำนี่เรียกว่าเรื่องนอกแนว ไม่ใช่คำสอน ดังนั้นใครที่ยังทำเรื่องนอกแนวอยู่แล้วพยายามจะมายกตัวเองให้อยู่เหนือจากหลักคำสอนแล้วมาติติงคนที่กำลังสอนธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมาตามหลักคำสอน เป็นกูกูจะอยู่เงียบๆกูจะทำตัวเล็กๆและกูก็จะทำเดรัจฉานวิชาของกูในการทำมาหากินต่อไป กูจะไม่พูดมากเลย กูจะอยู่เงียบๆ กูจะดูอย่างห่างๆกูจะไม่กล้าลงมาเล่นด้วย เพราะถ้าเล่นด้วยคนที่ตายคือมึงไม่ใช่กู แม้มึงจะมีแฟนคลับมากขนาดไหนก็ตามแฟนคลับมึงจะเดินออกจากมึงมาเรื่อยๆเพราะมันจะพิจารณาตามหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริง กูบอกก่อนว่ากระเทือนนะ คำสอนพระเจ้ามึงชนะไม่ได้จำไว้เพราะมึงไม่มีวันชนะความจริง